องสาม
สวัสดีครับ สวัสดีเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้กรองนะครับขนาด 3 นิ้ว ตัวนี้นะครับเป็นกรองขนาด 3 นิ้วนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับ ตัวลูกศรว่าทางน้ำเข้าน้ำออก นะครับ มันจะบอก นะครับ กรองตัวนี้มันใช้ได้ 2 อย่างก็คือเป็นไส้กรองดิสนะครับ แล้วก็เป็นตะแกรงนะครับ ให้เราสังเกตว่าถ้าเป็นดิสก็เอาตามน้ำ นะครับ หลังจากนั้นก็ พันเกลียว นะครับ พันลักษณะแบบนี้ โดยการเริ่มต้นจากวัดว่าเกลียวเราเข้าไปแค่ไหน เพราะว่าตัวเกลียวที่เป็นตัวผู้เนี่ยมันค่อนข้างจะยาวนะครับ ประมาณ 35 รอบนะครับ เป็นคลิกนะครับทั้งสองด้านเลย หลังจากนั้นก็ใช้เป็นเกลียวในต่อตรงนะครับ เป็นตัว ต่อเติมแล้วก็หมุน นะครับ อันนี้ก็จะใช้ประแจโซ่เข้าให้สุด นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นฝาปิดด้านบนนะครับ แล้วก็ลักษณะการใช้งานเวลาเราต้องการที่จะ ดูตะแกรงด้านในนะครับ ตัวไส้กรองตะแกรงจะสามารถถอดแบบนี้ได้นะครับ จะเป็นชิ้นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้งานนะครับ ในส่วนของกรองขนาด 3 นิ้วครับผมขอบคุณมากครับ